สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับผมบอยเพชรยนต์ ช่องนะครับช่องอนุวัฒน์รีวิวรถนะครับกับอีกช่องหนึ่งคือช่อง อนุวัฒน์จัดรถให้นะครับวันนี้ผมมีรถคันนี้ครับ Toyota Revo นะครับตัว 2.4 E นะครับ4ประตูนะครับสีดำนะครับคมเข้มมาเลยนะครับ มาดูกันที่ตัวถังนะครับ สีใสๆเลยครับ ตัวถังไม่ผิดเพี้ยนนะครับเส้นสายรถนะครับ คมสันคมนะครับ นะครับ ไฟหน้าคันนี้นะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ Daytime Running นะครับ อันนี้ คือไฟ Daytime Running นะครับเป็นแนวเส้นนะครับ อันนี้ไฟเลี้ยวนะครับอันนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับเป็นซีนอนนะครับและช่องนู้นคือไฟสูงด้านล่างถัดลงมาเป็นไฟตัดหมอก นะครับ บริเวณฝากระโปรงคิ้วฝากระโปรงคันนี้จะเป็นคิ้วแบบสีเดียวตัวรถนะครับ ถ้าเป็นตัวบางรุ่นจะเป็นคิ้วโครเมียมอันนี้จะเป็นสีดำนะครับก็ หล่อคมนะครับ ต่อนะครับ มาที่บริเวณล้อนะครับ คันนี้เปลี่ยนล้อแล้วเป็นล้อลาย TE 37นะครับ สีเทากันนะครับขอบ18ซีรีส์ยาง265 60 18นะครับมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับ Bridgestone เดี๋ยวผมดูปียางนะครับคันนี้ปียางอยู่ที่ปีเดี๋ยวนะ ปี17นะครับ ปียางปี17ยางก็พอได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้ช่วงสิ้นปีแล้วบางคนอาจจะหารถนะครับหารถกระบะหารถยกสูงนะครับต้องขนของต้องกลับต่างจังหวัด ผมแนะนำตัวนี้นะครับ รถปีไม่เก่าด้วยนะครับรถไม่ตกรุ่นนะครับลุยก็ได้เจอทางขรุขระ สบายเลยครับไม่ต้องมานั่งกังวลว่ารถจะพังไหมไม่พังครับอันนี้ยกสูงด้วยนะครับ Prerunner จะยกสูงหน่อย นะครับแก้มยางหนาๆนุ่มๆนะครับ คันนี้นะครับจะมีคิ้วขอบ ซุ้มล้อมาแล้วทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผมบันไดข้างมีให้นะครับ กระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมมีไฟเลี้ยวนะครับด้านบน มีกันสาดให้แล้วนะครับ มือเปิดประตูโครเมียมนะครับมาพร้อมกับ กันรอยนะครับกันรอยเวลาคนจะขึ้นรถเล็บ นะครับไปโดนตรงนี้มันก็จะทำให้รถเป็นรอยเบ้าจับตรงนี้จะเป็นรอยคันนี้มีมาให้แล้วไม่ต้องไปหาซื้อนะครับด้านบน มีแหลกหลังคาด้วยนะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ บริเวณด้านหลังนะครับผม สติ๊กเกอร์ Prerunner โอเคอยู่ครบ กันชนท้ายมีให้นะครับเป็นแบบโครเมียม นะครับแล้วก็คันนี้ มีกล้องมองถอยหลังนะครับมีให้พร้อมเลยไฟเบรกดวงที่3ก็มีนะครับ แม็กไลเนอร์มีให้ในตัวนะครับสามารถขนของได้นะครับไม่ต้องกลัวสีรถจะถลอกหรืออะไรอย่างนี้นะครับขนได้ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภายในกันครับ ผมปิดไฟหน้าแป๊บหนึ่ง ต่อกันครับบริเวณแผงประตูนะครับ เห็นเด่นชัดเลยจะภายในสีดำนะครับผม มีทิมสีเทาเมทัลลิกนะครับ ระบบควบคุมไฟฟ้านะครับกระจกจะอยู่บริเวณฝั่งผู้ขับขี่นะครับครบทุกบานเลยนะครับ อันนี้เป็นพับกระจกนะครับกางกระจกพับกระจกนะครับอันนี้ปรับ มุมมองการมองนะครับของกระจกมองข้าง มีล็อกกระจกนะครับแล้วก็เซ็นทรัลล็อกล็อกรถปลด ขอโทษครับอันนี้คือปลดล็อกอันนี้คือล็อกรถนะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้า4บานนะครับ กระจกไฟฟ้าอัตโนมัติ4บานอันนี้เป็นแบบออโต้ก็คือ ถ้าคุณลูกค้ากดลงจนสุด2เนี่ยครับ1 2พอลง2ครั้งเนี่ยกระจกจะลงให้จนสุดอัตโนมัติเลยกลับกันครับในทางกลับกันถ้าดันขึ้นแค่นี้มันก็จะหยุดนะครับแต่ถ้าผม2กึก มันก็จะขึ้นปิดให้สุดนะครับจนอัตโนมัติ ปิดสุดเลยนะครับ แต่ถ้าอีก3บานอันนี้ถ้าผมกดลงแล้วผมปล่อย มันก็จะหยุดตามที่เราปล่อยนะครับหลักการจะเป็นประมาณนี้ ถัดเข้ามา บริเวณ พวงมาลัยนะครับคันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับควบคุมเครื่องทรงเครื่องเสียงนะครับ อยู่ทางนั้นเลยนะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา นะครับ ภายใน ยังใหม่อยู่เลยนะครับผม ไฟฉุกเฉินปุ่มฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับมีจอให้นะครับ ด้านล่างนะครับมีช่องเสียบ USB นะครับ1ช่องนะครับแล้วก็มีให้เสียบสาย AUX อยู่ตรงนั้นนะครับผมสามารถเสียบต่อฟังเครื่องเสียงนะครับการรับฟังความบันเทิงคือครบครันเลยนะครับ ถัดลงมาจะเห็น2ช่อง2จุดใหญ่ๆนะครับวงกลมอันนั้นก็คือช่องเสียบที่จุดบุหรี่นะครับเป็นซ็อกเก็ตก็ ขนาด 12.0 โวลต์นะครับ12 โวลต์นะครับ ถัดมาตรงนี้นะครับมีที่วางแก้วน้ำนะครับวางสิ่งของนามบัตรนะครับได้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของเครื่องยนต์นะครับมี Eco Mode กับ Power Mode นะครับ Eco Mode ใช้ก็ต่อเมื่อคุณลูกค้ารถติด อยากจะประหยัดนะครับกดเลย Eco Mode นะครับกลับกัน ถ้าผมกด Power Mode ล่ะ กด Power Mode ก็คือเราจะเรียกประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ให้เขาทำงานได้แบบเต็มประสิทธิภาพของเขานะครับ มันก็จะเครื่องยนต์แรงม้ามันเท่าเดิมอยู่แล้วนะครับแต่ว่ากล่องสมองมันจะคำนวณโดย รีดประสิทธิภาพออกมาใช้ให้อย่าง เต็มประสิทธิภาพนะครับประมาณนี้เจ๊กลางมีที่เก็บของนะครับ เบาะคันนี้เป็นเบาะผ้านะครับไม่ใช่เบาะหนังเบาะผ้ามีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับผมนะข้อดีคือ ภายในอุณหภูมิของห้องโดยสารจะไม่ร้อนเท่ากับพวกเบาะหนังนะครับเบาะผ้าคลายความร้อนได้ดีกว่านะครับแต่ก็จะมีข้อเสียคือฝุ่นนะครับแต่ถ้าเราหมั่นดูแลทำความสะอาดเบาะผ้าก็ไม่ใช่ปัญหานะครับแต่การใช้งานก็อาจจะระวังในเรื่องของ อย่าทำให้น้ำหกใส่นะครับหรืออะไรที่เลอะแล้วมันจะอาจจะต้องถอดออกไปซักนะครับแต่มันก็ ยังไงก็ต้องดูแลเหมือนกันต่อให้ใช้เบาะหนังคุณลูกค้าก็ต้องดูแลดีเช่นกัน เหมือนกันครับเบาะผ้าก็ต้องดูแล นะครับแต่มันก็มีข้อดีของมันอยู่นะครับคือมัน ไม่เก็บอุณหภูมิเท่ากับเบาะหนังเบาะหนังจะอุณหภูมิภายในห้องโดยสารจะร้อนกว่า ถัดมาด้านบนนะครับ มีไฟเก๋งนะครับ2จุด ตรงนี้นะครับ กับตรงบริเวณด้านหน้านะครับส่วนช่องนี้เป็นที่ใส่ของพวกใส่แว่นปกติก็จะพวกใส่แว่นนะครับหรือใครมีพระเด็ดๆใส่เข้ามาไว้ในนี้นะครับ มาที่ บริเวณประตูด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังเหมือนกันก็คือจะมีทิมนะครับทิมสีเทาเมทัลลิกนะครับ กระจกไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็สะอาดนะครับที่นั่งนั่งสบายนะ บริเวณหลังเบาะนะครับนี่เลย มีที่ แขวนนะครับ แขวนของนะครับ ครับเก็บได้นะครับทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ตรงนี้ ก็ยังเก็บของได้เก็บเอกสารได้นะครับ นั่งสบายบริเวณด้านบนนะครับ ตรงนั้นก็มีที่แขวนของได้แขวนเสื้อผ้าไม้แขวนเสื้อแบบผ้าเสื้อผ้าไม่กี่ตัวครับแขวนได้ นะครับ แล้วก็มีพนักพิง ของคนนั่งตรงกลาง ตรงนี้สามารถดึงออกมาเท้าแขนได้ มีที่วางแก้วน้ำด้วยนะครับ ออกต่างจังหวัดนั่งสบายเลย4คนนะครับ ชิลๆนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกระบะทั่วไปนะครับผมก็ขนของได้มีแม็กไลเนอร์ให้ในตัวนะครับกันรอยกันกระแทกมาแล้ว ไม่ต้องกลัวเรื่องขนของและสีรถจะถลอกนะครับ ไม่ต้องกลัวเลย ติดมาให้หมดแล้ว คือคันนี้คือพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่บริเวณห้องเครื่องนะครับ ก่อนไปห้องเครื่อง ผมข้ามไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งผู้โดยสารกันครับ ฝั่งผู้โดยสารเดี๋ยวไปดูพร้อมกัน นี่ครับเราเห็นแสง สีคันนี้เป็นเขาเรียกสีดำเม็ดน้ำเงินนะครับ สีบลูไซส์นะครับ อันนี้คือกล่องเก็บความเย็นนะครับ สามารถแช่ของนะครับ อาจจะไม่เย็นเหมือนตู้เย็น แต่มันจะรักษาอุณหภูมิไว้ เพราะมันเป็น ห้องเก็บความเย็นนะครับผม ด้านล่างเก๊ะนะครับ เล่มคู่มือครบนะครับ เอกสาร เรา นะครับ มีครบหมดเลยนะครับ ลำดับที่2คือคันนี้เป็นรถมือสองแท้ๆจริงๆเลย คือคุณลูกค้าซื้อไปก็คือคนที่2รถคันนี้ผ่านมาแค่มือเดียว รถทุกคันที่เพชรยนต์คือรถ มือเดียวนะครับ เราถ้าคุณลูกค้ามาซื้อคุณลูกค้าจะซื้อมือสองจริงๆ แต่บางคัน ที่อื่นที่ไม่ใช่ที่นี่ อันนี้ผมไม่ระบุนะครับที่ไหน อาจจะผมใช้คำว่าอาจจะนะครับ คำพูดคือรถมือสองแต่เวลาไปดูเล่มอ้าวไม่ใช่มือสองแล้วเป็นมือ7มือ8มือ9ไปแล้วนะครับ อันนี้คือมือสองจริงๆรถไม่ช้ำนะครับ บริเวณตรงนี้สามารถ วางแก้วน้ำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อบริเวณห้องเครื่อง ต่อกันครับบริเวณห้องเครื่อง อันนี้เป็นเครื่องนะครับ 2.4 นะครับ เป็นเครื่องรหัส 2GD นะครับ ผมให้ดู คานตะเข็บ รอยต่อตัวถังคานหน้า นะครับ เนียนๆ คานหน้าก็ เดิมๆนะครับ ของศูนย์เป็นยังไงคันนี้ก็เป็นแบบเดียวกันของมือหนึ่งเป็นยังไงคันนี้ก็แบบเดียวกันเพราะไม่เคยแกะนะครับคันนี้คือไม่เคยชนหนักอยู่แล้วรถที่นี่นะครับเราคัดรถทุกคันที่เราจับซื้อเข้ามานะครับผมป้ายแผ่นเพจยังมีอยู่เลยนะครับมีครบหมดเลยนะครับ บริเวณไฟหน้านะครับ โคมแท้นะครับ โคมแท้โรงงานไม่ช้ำนะครับไม่ต้องกลัวว่าใช้ไปแล้วโคมใสโคมขุ่นนะครับขอโทษทีโคมขุ่นนะครับน้ำเข้าบ้างอะไรบ้างอันนี้คือโคมแท้นะครับ โคมไม่ช้ำนะครับรถพร้อมใช้งานเลยนะครับอย่างที่ผม ได้บอกไปนะครับ ช่วงนี้ก็ ใกล้สิ้นปีแล้วนะครับใครที่หารถอยู่ออกต่างจังหวัดขนของ ซื้อรถกลับไปขนของซื้อของกลับไปให้ที่บ้าน นี่เลยครับคันนี้เลย ก็ยังไงก็ฝากเป็นตัวเลือกนะครับสำหรับ ใครที่กำลังมองหารถกระบะอยู่นะครับหรือ ถ้าไม่อยากได้เฮ้ยผมไม่อยากได้คันนี้ผมอยากได้ยี่ห้อนี้สีนี้สเปคแบบนี้ลองทักเข้ามาโทรเข้ามาถามนะครับพิมพ์เข้ามาถามหรือแอดไลน์เข้ามานะครับผมยินดี ปรึกษาคุยกันได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรคุยกันได้นะครับไม่ต้องกลัวว่าผมจะตามตื้อผมไม่ตื้อนะครับก็คือปรึกษากันได้เลยนะครับเราซื่อสัตย์จริงใจกันอยู่แล้วนะครับใจเขาใจเรานะ ก็ลองดูนะครับผมเผื่อเป็นตัวเลือก นะครับแต่คันนี้ก็อย่างที่บอกคือ มันก็ หล่อมาแล้วคือไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับถ้าอาจจะทำเอาชัวร์ๆคุณลูกค้าผมแนะนำก็อาจจะไปเปลี่ยนยางไปนะครับแค่นั้นเองเพราะว่าเราจะได้ใหม่ที่เราถูกไหมครับ จะได้ไม่ต้องว่าเอ้ยยางเดี๋ยวกลัวนู่นนี่นั่นออกต่างจังหวัด เพื่อความสบายใจไปเปลี่ยนยางทีหลังก็ได้นะครับคันนี้ แจ้งราคาคันนี้ราคาอยู่ที่ 600,000 นะครับ 25,000 บาทนะครับออกรถ0 บาทฟรีดาวนะครับ เลขไมล์ 140,000 กว่าๆนะครับ ดอกเบี้ยถ้าคุณลูกค้าเกรดดีเลยนะครับผมสามารถ จัดดอกเบี้ยให้ได้แบบอย่างถูกเลยนะครับก็คือ 2.79 นะครับฟรีดาวออกรถ0 บาท ลองปรึกษากันเข้ามาได้นะครับผม ถ้ายังไงผมฝาก คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง FC ทุกท่านอย่าลืมนะครับกดไลค์ให้ผมด้วยกดครั้งเดียวนะครับไม่ต้องกด2รอบกดครั้งเดียวพอนะครับ ทวนช่องอีกช่องนึงก็คือผมจะมีช่อง อนุวัฒน์จัดรถให้กับอนุวัฒน์รีวิวรถผมจะแยกเป็นกับเก๋งกับกระบะนะครับเก๋งก็อาจจะเป็นพวกอีโคคาร์อะไรพวกนี้เหมารวมหมดเลยกระบะผมก็แยกกลุ่มกันนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับผมในการถ่ายทริป คันถัดไปและคุณผู้ชมผู้ฟังจะได้ไม่พลาดนะครับ อย่างน้อยไม่เป็นไรดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเอ้ยมีวันนี้มีอะไรมาให้รีวิวดูอะไรเงี้ยครับ ฝากด้วยนะครับผมขอบคุณครับ